สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมจะนำเสนออีกหนึ่งคัน ครับเป็น TZR ท้ายเป็ดนะครับ แต่ว่าคันนี้จะยังไม่ใช่สายเป็ดแท้นะครับ เป็นรถปี 40 นะครับ แต่ว่าแปลงเป็นท้ายเป็ดนะครับ ก็เนียนๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม ชุดสีก็สวยๆเงาๆไปเลยนะครับ ป้ายทะเบียนมีให้ครับผม ล้อหลังนะครับซี่ลวดสวยไม่ขึ้นสนิมนะครับผมนี่ เครื่องเงียบนะครับ ไม่ดังนะครับผมคาบูเดิมนะครับผม ถังถึงนะครับ สวยไม่มีรั่วไม่มีซึมไม่ซ่อมนะครับ ข้างในสนิมลำไรไม่เยอะนะครับผม สวยๆเลยครับ มอเตอร์วาล์วสายสีเหลืองทำงานปกติ นะฮะ เดี๋ยวนะ เหมือนไม่ใช่สายสีเหลืองเลยเดี๋ยวผมดูก่อน หลายคันนะผมลืม คันนี้เป็นมอเตอร์วาล์ว สายเหลืองครับผม มอเตอร์วาล์วสายเหลือง โอเค ล้อสวยๆเลยครับผม เปิดปกตินะครับ ไฟลงไฟเลี้ยวติดครบนะครับผม ติดครบ แต่ดังนะครับ น้ำมัน ความร้อนขึ้นครบนะครับ วัดรอบวัดใหม่ขึ้นครบหมดเลย ไฟหน้าไฟท้ายติดหมดนะครับผม ดูเครื่องนะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องตำหนินะครับผม ก็จะเป็นเล็กๆน้อยๆนะครับผมตามการใช้งานนะครับ รอยขีดข่วนเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็มีตรงนี้นะครับ น่าจะเป็นแบบเวลาตอนยกถังออกนะครับ แล้วมันโดนนะครับผม นะครับโครงก็ยังสวยนะครับ ไม่มีสนิมนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันครับผม โอเคครับ เมื่อกี้ผมพูดผิดนะฮะ มอเตอร์วาล์วเป็นสายสีน้ำเงินนะครับนี่ นะครับ โอเค ก็คือแปลงจนเป็นเป็ดเกือบตรงรุ่นเลย แต่แค่ปีเป็ดไม่ใช่นะครับ เป็นปี 40 นะฮะ ผมสตาร์ทให้ฟังนะครับ เครื่องเงียบๆเลย ไปลองซัดมาแล้วนะครับ 104 105 สบายสบายเลยครับผม นี่มอเตอร์วาล์วสายสีน้ำเงินครับ เสียงมันจะกระชากกระชากนิดหนึ่ง นะฮะ สวยๆเลยครับลูก น้ำมันไม่ค่อยลง นะน้ำมันไม่ค่อยลงครับ เพิ่งจะสตาร์ทรอบแรกนะครับ ติดง่ายครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม ติดง่ายมากเลย แต่ดังนะครับ ออฟรันระบบไฟใช้งานได้ปกตินะครับผม คันนี้นะครับเปิดราคาไว้ที่ 28,000 บาทถ้วนนะครับ เอกสารครบโอนนะครับ ภาษี 66 นะครับ เอกสารครบโอนนะครับ ภาษี 66 นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ไปก็คือ ขับได้เลยนะครับผม แต่คำว่า 2 จังหวะเนี่ยผมต้องขออนุญาตแจ้งก่อนนะครับ ว่ามันจะไม่มีคำว่าจบนะครับ ก็จะต้องมีทำบ้างเก็บบ้างครับรถค่อนข้างหลายปีแล้วนะครับผมแต่ณตอนนี้ก็คือ ผมเช็คให้แล้วคาบูถอดล้างให้เรียบร้อยนะครับผม เกลี้ยงๆเลยนะฮะผม โอเคครับผมฝากด้วยนะครับ